สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟาดใครป้องทวิตเดือดทำความดีไม่ต้องป่าวประกาศก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างป้อง ณวัฒน์กุลรัตนรักษ์ก็ลุกมาฟาด status ชวนคิดผ่านทวิตเตอร์จนทำเอาคนรีทวิตไปเกือบหมื่นรีเลยทีเดียวกับข้อความที่ว่าการเป็นคนดีหรือทำความดีมันควรให้คนอื่นเขาชมเขายกย่องหรือเปล่าไม่ใช่มาชมตัวเองมาป่าวประกาศเอาเองว่าเป็นคนดีในขณะที่คอมเมนต์ก็ถามไถ่กันใหญ่ว่าพี่ป้องว่าใครกันแน่นะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ